วันนี้เรามาถ่ายรอบโต๊ะกันครับ อ้าวยิ้มยิ้มหน่อยเด้อ ยิ้มยิ้มสู้กล้องหน่อย อ้าว สวัสดีกล้องหน่อยนะครับ <laughs>
นี่ก็นี่ คนไม่ลงไม่ขึ้น มองกล้องหน่อย
มองกล้องหน่อยใครเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้กันไม่รู้นะเอาตัวรอดเองนะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีกล้องหน่อย มารอบๆเลยรอบๆเลย กับข้าวเยอะแยะเลยนะเนี่ยครับผม ไม่ได้ เดี๋ยวก็ตามตัวแย่เลย <laughs> นี่ครับ สวัสดีครับอยู่นี่ มีคาราโอเกะด้วยครับนี่ นี่ครับ อ่า